อาม่า สวยจัง อาม่าสวยจัง เป็นวิดีโอ
อาม่า82แล้ว
โอ้แต่อาม่าสวยที่สุด
แก ขอบใจนะหลานเขาเจริญที่สุดแล้ว
โอ้โห
มาดิ อ่ะสู้สู้สู้ก็สู้มา <laughs> สู้กล้องมา สู้มาเลย
ฮัลโหล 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 โอ้โห
สวยอ่ะ
ทำไมไม่อาบน้ำอะ
อาบแล้วอาบแล้วรีบเข้าไปอาบตะเกียเลย แล้วเสร็จมุกแม่งโหแม่งเอ้ยมาเร็วกว่าที่อาบน้ำเสร็จอะอาบไม่ทันแล้วอะ
ตกเมื่อกี้
แต่หนูอะไรนะมุกเป็นคนดี เป็นคนเลวจังวะ วันเนี้ย
อะไรอะไรอะไม่พอ
ไม่พอ
<laughs> จาก story เมื่อกี้ไม่พอนะคะ
ต้องเอาอีก พี่วิกไม่ต้องเลยอิจฉาละสิ
อะไร
สั่งป๊อปคอร์นมาเลี้ยงมุก อ้าวไม่ใช่อันนี้มันเล็กไป นวดแล้วนะคะ
อันนู้น อันนี้คือไม่ไหวอะพี่เลยกินกับใครก่อน
อันนี้ใหญ่กว่า ยิ่งกับมุก
กินกับใครไม่ไหวกินไม่ไหว
ใหญ่มาก